กองทุนรวมดัชนีคืออะไร กองทุนรวมดัชนีนะคะ ก็คือกองทุนรวมที่มีนโยบายการลงทุนค่ะ เลียนแบบหรือทำให้ผลตอบแทนนะคะใกล้เคียงกับดัชนีอ้างอิงมากที่สุด ดัชนีอ้างอิงก็เป็นพวกราคาหุ้นตราสารหนี้สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ ราคาน้ำมัน ราคาทองคำหรืออาจจะกระจายความเสี่ยงไปการลงทุนต่างประเทศก็ได้นะ อาจจะเป็นหุ้นเวียดนาม ดัชนีนิเคอิดัชนี NASDAQ ดาวโจนส์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปเลือกกันดูได้เลยนะ แล้วแต่ที่พิจารณากันอยากจะลงทุนนะคะ โดยที่กองทุนรวมดัชนีค่ะ จะเป็นกองทุนรวมที่เหมาะกับนักลงทุนที่เป็นเหมือน passive ทั้งหลาย อยากลงทุนให้ได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับตลาด หรือดัชนีอ้างอิงที่เราเลือกนะ แล้วก็เหมาะกับนักลงทุนมือใหม่ค่ะ ที่ยังไม่ค่อยมีเวลาศึกษาข้อมูลมากนักนะก็สามารถลงทุนได้ และสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่ใช้กองทุนรวมดัชนีค่ะ เป็นตัวเลือกในการวางแผนการเงินเพื่อการเกษียณ เพราะว่ามันจะได้รับผลตอบแทนที่ใกล้เคียงตลาดนั่นเอง แต่เมื่อมีคุณสมบัติแบบนี้นะคะ มันก็จะใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์การเงินอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า etf หรือ Exchange Traded Fund นะ โดยที่ 2 ตัวนี้เขาจะเป็นกองทุนรวมที่ได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับดัชนีนะคะ แต่ความแตกต่างก็คือ etf นะคะ สามารถซื้อขายได้ตลอดทั้งวันคล้ายๆกับหุ้น แต่กองทุนรวมค่ะ จะซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้นะ ต่อไปก็คือราคาค่ะ ราคาของ etf นะคะ จะเป็นราคาตลาดที่อยู่ในตลาดเลย แต่ราคาของกองทุนรวมดัชนีนะคะ จะเป็นราคาณสิ้นวันทำการมีราคาเดียวต่อ1วันนะคะ ต่อไปก็คือจำนวนการซื้อขั้นต่ำค่ะ etf เนี่ยขั้นต่ำที่ 100 หน่วยนะ แต่กองทุนรวมดัชนีค่ะ ไม่ได้ระบุขั้นต่ำในการซื้อนะ แต่ว่ากำหนดขั้นต่ำในการลงทุนที่ 1,000 บาทค่ะ ช่วงเวลาการซื้อขายค่ะ etf เนี่ยซื้อขายได้ตามเวลาของตลาดหลักทรัพย์ ส่วนกองทุนรวมดัชนีเนี่ยตามบลจ.เลยค่ะว่าเขากำหนดให้ยังไงบ้าง ค่าธรรมเนียมค่ะ etf ค่ะมีค่าธรรมเนียมเป็น broker fee นะจ่ายให้กับบล.ส่วนกองทุนรวมดัชนีค่ะ แล้วแต่บลจ.กำหนดเลยทำให้สองตัวนี้มีช่องทางการซื้อขายแตกต่างกันนะคะ ถ้าเราอยากซื้อ etf ต้องไปซื้อผ่านบริษัทหลักทรัพย์หรือบล.แต่ถ้าอยากซื้อกองทุนรวมดัชนีค่ะต้องซื้อผ่านบลจ.ต่อไปอีกหนึ่งอย่างก็คือเราต้องจ่ายเงินเมื่อไหร่หรือได้เงินคืนเมื่อไหร่นะถ้าเป็น etf ไวหน่อยจะได้ T+2 แต่ถ้าเป็นกองทุนรวมดัชนีค่ะจะได้เป็น T+4 โดยทั้งสองตัวค่ะจะได้ผลตอบแทนในรูปแบบ2แบบนะก็คือ Capital Gain ส่วนต่างราคา แล้วก็เงินปันผลในกรณีที่ etf ตัวนั้น หรือว่ากองทุนรวมดัชนีตัวนั้นนะคะ มีนโยบายการจ่ายเงินปันผล นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง etf กับกองทุนรวมดัชนีนะ ก็ลองไปเลือกกันดูว่าผลิตภัณฑ์2ตัวนี้ค่ะ ที่มีความใกล้เคียงกันนะ เราอยากจะได้ตัวไหนมากกว่า ถ้าอยากได้สภาพคล่องอยากซื้อขายง่ายอยากได้ราคาที่แตกต่างกัน ก็ให้เลือก etf แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ค่อยมีเวลาดูค่ะอยากลงทุนในระยะยาวๆกองทุนรวมดัชนีก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะกว่าถ้าพิจารณาสองตัวนี้นะแต่ทั้งสองตัวค่ะก็เหมาะกับนักลงทุนมือใหม่นักลงทุนระยะยาวเป็นตัวเลือกที่ดีในการกระจายความเสี่ยงให้เราเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนในพวกหุ้นกู้หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลนะคะก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่อยากให้ทุกคนทำความรู้จักกันนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ไปพิจารณาใส่พอร์ตการลงทุนของเรากันนะคะใครที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ใครที่ยังงงๆค่ะสามารถกดติดตามกดหัวใจกด save ไว้มาดูได้ซ้ำๆบ่อยๆเลยนะหรือแชร์ให้เพื่อนก็ได้นะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย